โรงเรียนวัดบ่อเงิน ตั้งอยู่บนเนื้อที่ หก ไร่ ยี่สิบห้า ตารางวา ในเขตพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง โดยเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการวงเดือนทองคำ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักธรรมาภิบาล สืบสานภูมิปัญญา ศิลปะและวัฒนธรรมไทย ใช้เทคโนโลยีเป็น เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สู่สถานศึกษาคุณภาพ ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ เด็กดี มีปัญญา มีความสุข อัตลักษณ์ มีจริยธรรม นำความรู้ อยู่ในวิถีพอเพียง สีประจำโรงเรียน คือสีเขียวและสีเหลือง การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก ระดับคุณภาพดีเลิศในการพัฒนาคุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนวัดบ่อเงิน ประชานุกูลวิทยา ใช้กระบวนการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง ดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ด้านอารมณ์จิตใจ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส เหมาะสมตามวัย ควบคุมอารมณ์ได้ กล้าพูด กล้าแสดงออก แสดงความคิดเห็นได้ และรู้จักหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ด้านสังคม ช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รู้จักเก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้เข้าที่ได้อย่างถูกต้อง มีจิตอาสา รู้จักยิ้มแย้มทักทาย พูดคุยและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านสติปัญญา สามารถสื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักแก้ปัญหา มีการจัดกิจกรรมโครงงานเพื่อการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้เด็กมีความสนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว กล้าซักถามเพื่อค้นหาคำตอบ การแสดงความคิดของตนเองออกมา การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนวัดบ่อเงิน ประชานุกูลวิทยา ได้มีการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น โดยพิจารณาจากวัยและประสบการณ์ของเด็ก ที่มุ่งพัฒนาเด็กในทุกๆด้าน โดยจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน มีบุคลากรระดับปฐมวัย เพียงพอต่อจำนวนของนักเรียน มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรม เพื่อเพิ่มศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถในการวิเคราะห์ และออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย และเพียงพอ มีมุมประสบการณ์และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่ได้จากธรรมชาติหรือสื่อในชุมชน มุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น มีความสุขในการเรียนรู้ มีสื่อเทคโนโลยีใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก ให้บริการด้านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ อุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาครูอย่างเพียงพอและทั่วถึง มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม โดยการจัดประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ให้หน่วยงานต่างๆเข้ามามอบความรู้ ประสบการณ์ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยการเรียนธรรมะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยมาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม การจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ โดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ให้เหมาะสมกับวัยของเด็กตามบริบทของโรงเรียนสร้างโอกาสให้เด็กได้ประสบการณ์ปนเล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข โดยมีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์โดยตรง จากการเรียนผ่านการเล่น โดยการลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และการเรียนรู้รายกลุ่ม เพื่อก่อให้เกิดความมีน้ำใจ ความสามัคคี การแบ่งปัน และการรอคอย จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศแจ่มใสกว้างขวางพอเหมาะ มีมุมส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ และมีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนการสอน ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการประเมิน เช่นการสังเกต การสอบถาม การสำรวจ และการวิเคราะห์ผลการพัฒนาของเด็ก โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมิน และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์ และพัฒนาเด็กต่อไปการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก ระดับคุณภาพดีเลิศ โรงเรียนวัดบ่อเงิน ประชานุกูลวิทยา ได้มีการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านและการเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณขึ้นเป็นลำดับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ย ผลการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ และอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาเหมาะสมกับวัย โรงเรียนมีขั้นตอนสู่ความเป็นเลิศด้านการอ่าน การเขียน เรื่อง โรงเรียนสร้าง บ้านเสริม จุดริเริ่มอ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเล็งเห็นว่าการพัฒนาของเด็กจำเป็นต้องมีครอบครัวช่วยส่งเสริม เป็นการพัฒนาต่อเนื่อง มีการสร้างนวัตกรรมสมุดการบ้าน เพื่อให้นักเรียนได้นำกลับไปทำที่บ้าน และเป็นการทบทวน มีสมุดบันทึกดาว เพื่อเป็นการเสริมแรง และกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเอง นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารได้เหมาะสม มีการใช้แหล่งการเรียนรู้ในการสืบค้น แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามศักยภาพของผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ โรงเรียนวัดบ่อเงิน ประชานุกูลวิทยา มีการแนะแนวในสถานศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีเป้าหมาย เข้าศึกษาตามสาขาที่ตนเองสนใจ มีการแนะแนวจากสถานศึกษาภายนอก เพื่อประกอบการตัดสินใจเข้าศึกษาต่อ มีการนำปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นวิทยากร เพื่อฝึกทักษะด้านงานฝีมือ เช่น การทำบายสี เหรียญโปรยทาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ของนักเรียนโรงเรียนวัดบ่อเงิน ประชานุกูลวิทยา มีคะแนนเฉลี่ย คุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนดครบทุกด้าน มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในแหล่งการเรียนรู้ในท้องถิ่น เช่น มีการนำนักเรียนเข้าวัดทำบุญในวันพระ เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมกับท้องถิ่น ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกคน มีกระบวนการทำงานที่เป็นทีม เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความรักความสามัคคี และการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นักเรียนมีการรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิต อารมณ์และสังคม อย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย ครูประจำชั้นมีการจัดทำบันทึกสุขภาวะทางร่างกาย เช่นการดื่มนม แปรงฟัน และตรวจสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ มีกิจกรรมให้นักเรียนได้เข้าร่วมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิต รวมไปถึงมนุษยสัมพันธ์ของนักเรียน เช่น กิจกรรมกีฬาสีภายใน และกีฬาสีกลุ่มเครือข่าย การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนวัดบ่อเงิน ประชานุกูลวิทยา มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจได้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล และของต้นสังกัด รวมทั้งต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม สามารถบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่าย การวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา บริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน วัด อบต. ทุกภาคส่วนในการสนับสนุนงบประมาณ เช่น ปรับปรุงรั้วของโรงเรียน ทาสีอาคารเรียน ปรับปรุงสนามเด็กเล่น ห้องพยาบาล กำหนดบทบาทหน้าที่ของครูและบุคลากรทางการศึกษา มอบหมายหน้าที่ตามคำสั่ง ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย วางแผนการปฏิบัติงาน โครงการกิจกรรมต่างๆอย่างชัดเจน เพื่อบริหารการจัดการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมครูที่ปรึกษา การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีระบบการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง เพื่อการกำกับติดตาม และการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ บริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการทางด้านงานพัฒนา เช่น หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตจริง และครอบคลุมทุกเป้าหมาย มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โครงการพัฒนาครูและบุคลากร ครูผู้สอนพัฒนาตนเองและมีความรู้ความสามารถ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในระดับที่สูงขึ้นสามารถจำแนกครูตามวุฒิการศึกษาดังนี้ ประเภทข้าราชการครู จำนวนครูทั้งหมด สิบสี่ คน ระดับปริญญาตรี สิบ คน ระดับปริญญาโท หนึ่ง คน ระดับปริญญาเอก หนึ่ง คน ประเภทครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน ระดับปริญญาตรี สาม คน รวมทั้งส่งเสริมให้ครูมีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อใช้ในการพัฒนางานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โดยมีการปรับภูมิทัศน์ภายใน เช่น ปรับปรุงรั้วโรงเรียน อาคารเรียน ห้องประชุม ห้องน้ำ เพื่อปรับสภาพแวดล้อมทางสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีความปลอดภัย จัดระบบการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียน เช่น ปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ จัดหาโทรทัศน์ประจำห้องต่างๆ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ เพื่อใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมาย การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพดีเลิศ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างมีคุณภาพ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมและโครงการต่างๆ โดยครูทุกคนได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน การดำเนินงานโครงการ และกิจกรรม โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ครูทุกคนมีการจัดการออกแบบการจัดการเรียนรู้จากการร่วม พี แอล ซี ครูทุกคนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการตรวจสอบโดยการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อประเมินการสอน ช่วยเหลือสนับสนุน เพื่อนำผลจากการนิเทศการสอนของครูทุกคน ทุกรายวิชามาวิเคราะห์ และจัดทำข้อมูล เพื่อไปพัฒนาการจัดการนิเทศในปีการศึกษาต่อไป จัดประชุมครูทุกกลุ่มสาระและรายวิชา เพื่อนำผลจากการประเมินการนิเทศมาปรับปรุงการเรียนการสอน โดยครูทำการวิจัยผู้เรียนจากบันทึกผลหลังการสอน โดยครูได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างมีคุณภาพ